บางครั้งความสุขก็อยู่ใกล้ตัวมากกว่าที่คิด ที่ซอยเล็กๆ ริมชุมชนแห่งหนึ่ง มีกลิ่นหอมของข้าวสวยร้อนๆ คลุกเคล้ากับกลิ่นไก่ต้มเนื้อนุ่มและน้ำจิ้มรสเด็ด ลอยออกมาจากร้านเล็กๆ ที่ชื่อว่า หอมศีล ที่นี่ไม่ใช่แค่ร้านอาหาร แต่คือครัวของความจริงใจ ทุกจานเกิดจากความตั้งใจของแม่ค้าตัวเล็กๆ ที่ชื่อเก๋ ผู้ซึ่งตื่นเช้ามาคัดไก่สด หุงข้าวมันทีละหม้อ และยิ้มต้อนรับลูกค้าทุกคนเหมือนครอบครัว ลูกค้าที่ได้ลองต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า อร่อยเหมือนกินข้าวที่บ้าน แต่รสชาติพิเศษกว่าที่เคย ถ้าคุณกำลังมองหาอาหารง่ายๆ แต่เต็มไปด้วยความตั้งใจ ลองมาสัมผัสบรรยากาศอบอุ่น และรสชาติที่คุณจะไม่ลืมได้ที่โกชุนเขาวัง อร่อยจริงใจ หอมติดใจทุกคำ